เอาละฮะวันนี้นะครับเราพาเจ้ายูสุเกะนะฮะมาอยู่ในด่านที่เหมาะสมกับเขาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับมนุษย์โครงกระดูกอย่างยูสุเกะนั้น เหมาะสำหรับด่านลงไปนอนทำไมเนี่ยเพื่อน <laughs> เหมาะสำหรับด่านหักกระดูกเป็นอย่างมากนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเล่นไปเนี่ยเป็นด่านที่แบบตกมาจากที่สูงนะฮะแล้วก็หักกระดูกให้ได้เยอะที่สุด แต่ด่านนี้รู้สึกเหมือนจะมีเครื่องเล่นที่เยอะกว่านะฮะมีระบบมากมายทำไม noob เยอะจังเลยวันนี้ ทำไมมีแต่ noob เนี่ยนัดกันมาหรือเปล่า มีระเบิดตรงนี้ TNT ขอลองบ้าง ระเบิดไป กระดูกอีกทีนึงซ้ำซ้ำ ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนะฮะเมื่อกี้ โอ้เฮ้ยเหมือนกับ map ที่เคยเล่นไปเลยนะฮะมีระบบการนับจำนวนกระดูกที่หักแล้วก็ให้เป็นเงินนะฮะหักไป23ชิ้นนะครับแล้วก็ speed สูงสุดคือ530แล้วก็เป็นระยะในการเคลื่อนที่นะฮะ12ได้มา71บาท เงินเอาไปทำอะไรได้บ้าง มีเปลี่ยนเกาะด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งสำรวจก่อนอันนี้เกาะแรกที่เราอยู่ อันนี้เกาะสูงขึ้นไปอีกฮะอ๋อกระโดดลงมาเหมือนกันอันนี้ มีอีกไหม อ๋อไปทะเลทราย ขึ้นไปที่สูง แล้วก็ขึ้นไปที่สูงอีก แล้วก็น้ำแข็ง แสดงว่าเกาะหนึ่งมี3ที่ใช่ไหม แล้วก็ไปในเมืองด้วยฮะ ในเมืองมีที่เดียวโอเค เฮ้ยเดี๋ยวลืมดูใช้เงินซื้อเพื่อปลดล็อกด่านครับเงินเอาไว้ปลดล็อกด่านแล้วมันซื้ออย่างอื่นได้อีกไหมเนี่ยอ๋อใช้เงินซื้อเหมือนกัน นี่ฮะจำนวนเงินที่ใช้ซื้อเอฟเฟกต์นะครับ ability แต่บางอย่างก็ใช้ Robux ซื้อสามารถต่อยเพื่อนได้นะฮะ50 Robux <laughs> มาลองดูก่อน 50 Robux ในการต่อยเพื่อน ไหนมาแล้ว สวัสดีเจ้า noob เรามีนวมต่อยนี่ <laughs> ขอซ้ำซ้ำ อ๋อต่อยคนล้มไม่ได้ game pass อย่างอื่น เงินไม่จำกัด เงินคูณ2โอ้ยเงินไม่จำกัด 4,000 กว่า Robux เลยนะ เงินคูณ2ฮะ325 Robux จะได้ไม่เสียเวลานะฮะเรามาลองดู มีค้อนตรงนี้อันนี้เครื่องแรกเลย มันต้องจังหวะพอดีใช่ไหมเอ้าเพื่อน ทำไมโดนตีข้างล่างแต่ขึ้นไปข้างบน ขอลองบ้าง อุ๊ยโอ้โห ไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เกือบตกแมป ได้มา62บาทเอง ลงไปที่ลาวากระดูกหักก๊อบแก๊บ ได้อะไร100กว่านี่คูณ2ยังเนี่ย ตีมา เด้งไปข้างบนอีกแล้ว ลอยไปไหนเนี่ย ลอยไปสูงฮะตกแรงๆหน่อยโอ้โหเสียงกรอบ อีกทีนึงโอ้โหเบิ้ลไป ดีไม่ตกแมป181คูณ2แล้ว นวมต่อยตรงนี้ฮะ ยังไง โอะ อะแล้วอะไร129ตกตรงนี้ได้ไหม ขึ้นไปข้างบนหน่อย ตรงนี้มีระเบิดอยู่อันนึง มีพัดลมด้วยฮะ มันเป่าขึ้นไปใช่ไหม วางบนเลย อีกรอบหนึ่ง โอะ ลงไปข้างล่างไม่ลงโอ้โห ได้28 บาทเอง ไม่ค่อย work กระโดดขึ้นไปเสียเวลาฮะต่อยมาต่อยมา โอ้โหต่อยไปไกลมาก ต่อยไปไหน มันไม่เหมือน map แรกตรงที่เราตกลงมาแล้วบังคับตัวไม่ได้นะครับ map แรกคือยังบังคับทิศทางในการตกได้อยู่ map นี้คือพอตอนลอยเนี่ยควบคุมอะไรไม่ได้เลย โอ้ 1,500 ฮะตรงนี้ไปเลยไป ขึ้นมาข้างบน อ่ะทีนี้กระโดดจากข้างบนลงมาข้างล่างน่าจะได้เยอะคราวนี้ โอ้โห เกือบโดนระเบิดเมื่อกี้เท่าไหร่ลงมาแรงมาก42 บาท ให้เงินน้อยมากเลยมันต้องแบบใช้ skill ช่วยเหรอ มีอย่างอื่นอีกไหม skill ต่อยไม่ work นะฮะต่อยเพื่อน speed jump คืออะไรกระโดดสูงขึ้นเหรอ มันจะเพิ่มอัตราการแบบได้เงินมากขึ้นหรือเปล่าเอ้ย เดี๋ยวนะ ต่อยอ๋อต้องกดก่อนถึงจะมา นึกว่าซื้อแล้วแบบต้องซื้อใหม่ ต้องดื่มก่อนด้วยเหรอ แล้วกระโดด สูงขึ้นนิดนึงอ๋อมันเพิ่มได้เรื่อยๆหรือเปล่า ใช่ไหม เทียบกับตรงนู้นแล้วกัน ดูว่ากระโดดสูงขึ้นไหมฮะ ไม่สูงขึ้นอ่ะได้แค่นี้สุดแล้ว นี่คือกระโดดสูงสุดแล้วใช่ไหมเนี่ยแค่นี้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ติดอีกแล้ว ลงไป กิ้งลงไปอีก ต่อยเพื่อนทั้งหมดเลย <laughs> เพื่อนกระเด็น พอดี <laughs> ไล่ต่อยเพื่อนทั้งหมดได้ สวัสดีเพื่อนโอ้ฟาร์มเงินยากครับแบบนี้ เงินให้น้อยมาก ลงมาอีก ตรงนี้ต้องมี200แล้วแหละโดนเยอะอย่างนี้มันต้อง200กว่าแล้ว เท่าไหร่151คือได้แบบจำนวนกระดูกหักเยอะนะฮะแต่ว่า speed ไม่เยอะ ความสูงก็ไม่ได้เยอะ ขาแน่นอนหัวโขกอีกทีนึงระเบิด ซ้ำไปลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างนั่นแหละ โขกไปอีกจะติดค้อนตี โอ้โห ได้เลยรอบนี้200กว่าฮะหักหมดเหลือขาซ้ายกับแขนซ้าย ต้องหาช่องที่แบบ กระโดดลงไปแล้วชนเยอะๆนะฮะชนแรงๆระเบิด ระเบิดข้างล่างข้างล่างอีกนั่นแหละ นี่แบบนี้คือแบบ combo ฮะตอนอ้าว ยังไม่ถึงข้างล่างเลย นับซะแล้ว เรามีอยู่ 5,000 สปริงลิมน่าจะเป็นสปริงอยู่แล้วนะฮะเชือก 60,000 เลยเหรอ rope body 7,500 นะฮะ อันไหนดีสปริงดีไหมสปริงมันจะเด้งไหมเนี่ย มันช่วยหรือเปล่าหรือเป็นแค่เอฟเฟกต์เฮ้ยต้องอันนี้ครับ bouncy ทำให้ตัวเด้งได้มันต้องอันนี้ 10,000 งั้นเก็บตังค์ก่อน เล่นยากกว่า map นู้นนะคือ จังหวะในการบังคับตัวมันน้อยอะเวลาตกลงมาแล้ว มันแล้วแต่ดวงเลยนะฮะว่าชนกับอะไร map นู้นยังบังคับตัวเองได้ ให้หมุนบ้างอะไรบ้างลงแข้งล่างไม่ลง เดี๋ยวได้ 9,000 แล้วไปตรงนู้นก่อนดีกว่านะครับ ตรงนู้นใช้ 9,000 แล้วก็ค่อยเก็บเงินอีก 10,000 ซื้อ bouncy นะฮะ เด้งได้นะครับ ระเบิด delay ด้วย200เนี่ยแล้วแต่ดวงจริงนะ บางทีชนเยอะก็ได้น้อย ไปด่านต่อไป สูงขึ้นตรงนี้ จะได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวนะก่อนอื่นประเดิมก่อนด้วยการ <laughs> ต่อยเพื่อนนี่ต่อยโดนแล้วนะเนี่ย เจ้าเบคอนเพื่อนต่อยให้ <laughs> ช่วยเสริมแรงไง ลองแบบไถจากด้านข้างดูชนด้านข้างเผื่อมันจะได้ ต้องมีจุดสักที่หนึ่งที่แบบมัน work ด้านข้างนี้ work เอ้ยมุมนี้ดี มุมนี้มาไกล น่าจะ100เกือบ200มีระเบิดอีกฮะเมื่อกี้218เอ้ยมุมนี้ได้ ริมสุดด้านนี้เลย เดี๋ยวต้องลงไปในรูข้างล่างให้ได้ อุ้ยกระเด็นแรงมากตกไปอีก สวย200 200ต้องมา จังหวะนี้178ก็ยังดี ได้มุมแล้วฮะ มุมนี้ work มุมนี้ work สวยลงไปข้างล่างอีก ค้อนหน่อยค้อน โดนโคก200กว่าครับ เก็บเงินให้ได้10,000ฮะ แล้วเลเวลเอาไว้ทำอะไร เลเวลยิ่งสูงเงินยิ่งเยอะไหมไม่เกี่ยวอ่ะไม่เห็นเงินจะเยอะขึ้นเลย มันน่าจะเอาไว้ปลดล็อกอะไรได้นะเลเวล 4,000 แล้วครับขาดอีก 6,000 ยังไงเพื่อนจะให้ต่อยเหรอ เห็นเพื่อนมายืน เราต่อยเพื่อนเพื่อนน่าจะได้นะ เพราะว่า โดนแรงเราต่อยไปนะครับ เหมือนเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่ง แต่เราไม่ได้อะไรเลย ระเบิดมาอีกขอบคุณมาก ค้อนไม่โดน อะไร246พอแล้วมั้งเพื่อน <laughs> กระโดดเองบ้าง ระเบิด ไม่มี ไม่โดน170ก็เริ่มได้เยอะขึ้นนะ ไม่ต่อยแล้วนะเพื่อน ขี้เกียจละ กระโดดเอง ไปแล้ว มุมด้านขวานี่นะฮะ อย่างน้อยๆก็การันตีว่า100อะ ถ้าไม่ติดอะไรนะ อ๋อ คือใส่เลย ไม่ต้องกด ติดตัวเลยใช่ไหมเนี่ย กินน้ำเสริมเข้าไป ลองดู มันต่างกันไหม ทำไมหัวผมแววจังเนี่ย โอ้โห โอ้ เด้งไปไกล เด้งไปไกล เด้งอย่างต่อเนื่อง ช่วยได้ ช่วยได้ อันนี้ช่วยได้ โอ้โห เท่าไหร่300 200กว่า แล้วก็ยังดี ด่านต่อไปเท่าไหร่นะ ขอดูเงินหน่อย 18,000 ครับ ทะเลทราย ของเล่นก็เหมือนเดิมอะเป็นค้อนระเบิด แล้วก็ต้องไต่ไปที่สูงขึ้นแต่อยากรู้ว่าเงินมันคูณหรือเปล่า เงินเยอะขึ้นไหม ผมฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือ ability นะครับ เป็นความสามารถในการเนี่ยฮะ floppy body นะครับ ตัวแบบนุ่มนิ่มนะฮะ เหมือนคนหมดแรง แต่ปัญหาคือพอใส่ ability นี้แล้วเนี่ย มันกระโดดไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ตกด้วย คือตกลงไปแล้วมันยืนปกติ กระดูกไม่หักนะฮะ เหมือนจะบั๊กนะครับ คือรอบแรกมันใช้ได้อยู่นะ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันติดอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ คงต้องเอาออกนะครับ เสียไปเลย 3,000 ด่านต่อไป 18,000 ทะเลทรายคือผมอยากรู้ไงว่าเงินมันเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่านะฮะ เปลี่ยนแมปแล้ว เราต้องใช้วิธีแก้ปัญหาที่ <laughs> ไม่อยากจะใช้เลย 18,000 อันไหนอ่ะ อันนี้ 11,000 อันนี้2อันใช่ไหม มาดูด่านนี้ฮะ พัดลมเป่าก่อน ล่วงลงมา อ๋อยังเป่าอีก เหมือนอุโมงค์เยอะเหมือนกันนะ ข้างล่าง ลึกไหม ลึกอยู่ ลึกอยู่ เฮ้ย อุโมงค์กว้างอยู่ฮะ ไปได้ไกล มีระเบิดอีกไหมเนี่ย200กว่าครับ ไม่แน่ใจว่ามันเยอะขึ้นไหม คือมันก็100กว่า200ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ เวลาชนเยอะๆ อาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบมีอะไรกระทบเยอะกว่าเมื่อกี้ ทางอุโมงค์ลงไปกว้างกว่าลึกกว่า ก็เลยชนได้เยอะกว่านะฮะ เอาละฮะ นี่ก็คือ map หักกระดูก map ใหม่นะฮะ ฟาร์มเงินยากกว่านิดหน่อยแต่ว่าของเล่นเยอะกว่านะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ